เอาครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม Doublekill Phatbeet นะครับผมวันนี้กลับมากันอีกครั้งกับเกม Lego Star Wars Skywalker Saga นะครับ ฮะก็ หลังจาก part ที่แล้วนะครับ เราเคลียร์ episode 1จบไปแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันกับ มันชื่ออะไรนะ Battle Droid นะครับเพิ่งซื้อมานะครับผมแล้วก็ ข้างหลังที่พวกคุณเห็นอยู่นี้คือ เป็นตัวละคร DLC นะฮะจาก Mandalorian นะครับผม จะ Mandalorian แล้วก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราเดินไอ้ข้างหลังจะตามมาไหมใช่ ข้างหลังตามมา อันนี้เราเปลี่ยนตัวเป็นเล่นเล่นเป็นน้องเขาไม่ได้อะเขาแค่จะเดินตามเรา <laughs> ครับ เอ๊ะว่าแต่ Mandalorian ทำไม่ได้ ใช่ โอเค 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 อ่ะ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมวันนี้เราจะเปิด episode 2กันเลยนะครับผมอ่ะและขอฝากประชาสัมพันธ์อีกอย่างนะสำหรับซีรีส์นี้ตั้งแต่ part นี้เป็นต้นไปนะครับ Play 2 นี้จะไม่มีเสียงเพลงนะครับ เพื่อป้องกันลิขสิทธิ์นะครับผมลิขสิทธิ์เพลง Star Wars ก็แรงอยู่นะครับ เพราะงั้นเรา เปิดแค่เสียงเกมก็พอนะครับ แต่เสียงเพลงไม่มีแล้วนะครับผม โอเคนะ อ่ะ เพราะงั้นเราจะเริ่มกันเลยนะครับ Attack of the Clone นะ โอเค
Senator, we're making our final approach towards Coruscant.
Very good, Lieutenant.
We made it.
I shouldn't have come back.
This vote is very important. Now come.
โอเค ตอนนี้เราเล่นเป็นแพทเม่นะครับ คือไอระยะห่างระหว่าง episode 1กับ episode 2ก็นานพอสมควรนะฮะ ตอนนี้ไอ มันก็ห่างประมาณ10 ปีอะนะ
I feel responsible.
ห่างไป10 ปีครับ
You did your duty, just as she did hers.
เดี๋ยวนะผมเผื่อแบบ เผื่อมีคนอยากได้เสียง dialogue เพิ่มนะ
Help me, Obi-Wan Kenobi. You're my only hope.
โอเค
Help me, Obi-Wan Kenobi. You're my only hope.
โอเคประมาณนี้นะ
Now let's take a transport to the Senate.
โอเคแล้วตอนนี้เรากลับมาที่นี่นะครับผม จะมี ตัวละครใหม่นะ
And here I was thinking the Jedi were keeping the peace. I'd like to see them explain this without their mind tricks.
เนี่ยแล้วฉันก็คิดมาตลอดว่าเจไดอ่ะมีไว้เพื่อรักษาความสงบสุข ฉันอยากให้พวกนั้นอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จริงๆเลย โดยไม่ใช้กลควบคุมจิตใจ เจไดเขามี mind trick นะ ดูเหมือนประชาชนกำลังเกิดอาการวิตกนะครับ
The sooner the Senate votes to approve the Republic's army, the better.
อ๋อยิ่งสภา Senate คือนั่นเป็นสภาโหวตอนุมัติกองกำลัง Republic เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น กองกำลัง Republic ที่ว่าถึงน่าจะหมายถึงกองทัพโคลน นะ
How terrible! This city isn't safe anymore. I shall move to Alderaan at once. I'll be much safer there.
ช่างแย่อะไรอย่างนี้ เมืองนี้ไม่ปลอดภัยอีกแล้ว ฉันจะย้ายไปที่อัลเดรันเดี๋ยวนี้ที่นั่นปลอดภัยกว่า โอเค
Did something happen? I mean, I know something has happened. Ships don't just explode, but was it a bad explosion?
<laughs> มีบางอย่างเกิดขึ้นเหรอ ฉันหมายถึง มีบางอย่างอ่ะ บางอย่างกำลังเกิดขึ้น ไอ้ยานไม่ได้แค่ระเบิดนะ แต่มันเป็นการระเบิดที่แย่นะ มันก็ไม่ได้แย่ มันก็ไม่ได้พังทั้งลำนะ <laughs> มันไม่ได้แบบว่าแตกทั้งลำนะ Wait a minute Wait Mission complete. Welcome to the Federal District. โอเค เราต้องเดินไปตรงนี้ใช่ปะโอเค คือเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ดิ คือแถวนี้มันมี quest เต็มหมดเลยอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงผม ดู map นึงนะ โอเค What the fuck is this man? ฮะ No อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มัน <laughs> No อันนี้มันข้างในแล้ว ข้างในสภา เอออันเนี้ยมันคืออะไรอะแท็กซี่ ก็คืออะไรอะ objective story โอ้เรือนใหญ่ objective story แล้วต้องเช็ค4อันใช่ป่ะ โอเค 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 อันนี้ต้องใช้นี่ คนนี้ก็เป็นเจไดใช่ไหม โอเค
I've never been lower than the Uscru district. That was low enough for me. Too many vagrants and ne'er-do-wells. I saw a man only wearing one shoe. It was obscene.
คนนี้ก็เป็นเหมือนเป็นชนชั้นสูงอะนะฮะเป็นคนรวยฉันไม่เคยอยู่ต่ำกว่าเขตอุสคูมาก่อนเลย มันต่ำพอสำหรับฉัน มีแต่พวกผู้อพยพเต็มหมดเลยฉันเห็นผู้ชายข้างหนึ่งใส่รองเท้าข้างเดียวด้วยมัน แย่มากนะ โอเค เราเข้าใจนะคนรวย ถ้าเราเดินไอ้แมปจะเปิดใช่ปะใช่ ถ้าเราเดินแมปจะเปิด เดี๋ยวก่อนตรงนี้มี quest นี่ มันไม่ใช่ quest มันเป็นไอ้นี่เลยเป็น kyber brick แต่เราต้องมีดอยเดี๋ยวรอ free play กันนะเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ที่เหลือ ตอนนี้ทำ objective หลักก่อน อ๋อ ไอตรงนี้มันคือแท็กซี่
Hey, you there! Want to get someplace else on the planet?
นั่นแสดงว่า4จุดคือแท็กซี่หมดเลยใช่ป่ะโอเค
Have a smooth trip. Hope you have a good friend on the way.
แล้วเราจะ ไป จุดแท็กซี่ตรงไหนก็ได้ในแบบนี้ ไม่ต่างกัน เราก็เดินเข้าไปในนั้น นะเหมือนที่เคยทำใน episode 1
Ah, Senator, we've heard about the explosion on the landing platform. It is a great relief to know that you are okay.
โอเค สวัสดีครับท่านพาวทีน ท่านไม่ว่านะถ้าผมจะขอพัง เข้าของนะท่านนะ ตอนนี้ต้องการตังค์นะ พังไม่ได้เลย อุ้ยตาย โทษท่านอาจารย์ ทำไมผมถึงแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีเช่นนี้ Why อ๋อ อยู่ดีก็กิ้งไปใส่เขาเฉย โอเค อ่ะ แค่นี้นะพอละ
Senator Amidala, your tragedy on the landing platform. Terrible.
I think that Count Dooku was behind it.
Count Dooku was once a Jedi.
เขาดูกู
He couldn't assassinate anyone.
Master Jedi, may I suggest that the Senator be placed under the protection of your graces?
เขาสงสัยไงครับ ว่าไอเหตุการณ์ยานระเบิดที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเขาดูกู
Perhaps someone you're familiar with.
นะครับ
Annie?
แอนนี่
My goodness, you've grown.
So have you. Grown more beautiful, I mean.
ว้าว คือผมต้องบอกว่าหน้าตาของอนาคินมันดีกว่าไทโอ จีเก่าเยอะเลย
Well, now that everyone's been reacquainted, allow us to escort you to your quarters, Senator.
Thank you, Master Kenobi, but this seems unnecessary. I don't need more security. I need answers. I need to know who's trying to kill me.
We're here to protect you, Senator, not to start an investigation.
ตอนนี้เราจะต้องสืบว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารแพทเม่นะนี่จะต้องพาตัวแพทเม่ไปที่พักหลังจากนั้นเราจะได้เจออันนั้นละเจอไอ้นักลอบสังหารตาม story นะครับแล้วเก็บ lightsaber
We will find out who's trying to kill you, Padme. I promise you.
เราจะตามหาว่าใครพยายามจะฆ่าคุณแพทเม่
We will not exceed our mandate by young Padawan learner.
เราสัญญา
I meant it in the interest of protecting her, Master, of course.
Perhaps with merely your presence, the mystery surrounding this threat will be revealed.
ตามกฎเจไดมันก็เคร่งครัดนะว่าเจไดมีความรักไม่ได้นะ
Is it much farther, Master?
Is mine and Padme's company boring you already, my Padawan?
No, of course not, Master. I didn't mean...
We aren't far. My apartment is just up ahead.
อยู่ไม่ไกลแล้วอพาร์ตเมนต์ฉันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ระหว่าง เดินแล้วก็ลาดนะ
Here we are. Shall we?
มาถึงแล้วขึ้นไปไหมโอเคครับผมไป
Thank you for getting me here safely.
ขอบคุณนะที่พา ฉันมาอย่างปลอดภัย
Now, if you'll excuse me, I will retire.
งั้นก็ขอตัวก่อนแล้วกันโอเคเราไม่รู้ว่ามีอะไรอะรู้ก่อนแล้วกัน โอเค อันนั้นคือ story ใช่ไหมโอเค ไป เอาเวสโทวิดวีเซล นี่ไง นี่ไงนี่ไง จำได้แล้วผมก็ว่าเอ๊ะเขาใช้วิธีเราสังหารเขาปล่อยแมลงมา
<sighs>
โอ้โหโอ้โห ผมแค่แปลกใจที่ skin ไอ้ Bounty Hunter เปลี่ยน improve ขึ้นมากเลยจากไอ้ไทโอจี โอเค
There she is. Don't let her get away. And be precise with your shots. There are civilians everywhere.
We'll stop her, Master. I promise.
Great.
ผมพยายามจะเก็บ
Well, if you could not crash before doing so, I'd greatly appreciate it.
ไอ้ challenge อยู่ นะดูซิว่ามันมี challenge อะไรให้เก็บไหม
Master, you need to relax. I'm a great pilot.
You've much to learn about many things, my young apprentice, and flying is certainly one of them.
โอเคผมขอเก็บตังค์ก่อนนะถ้าไม่ว่าอะไรนะครับ คือถ้าผมไม่ยิงผมก็เก็บได้เรื่อยๆใช่ป่ะหรือเปล่า
Has your brain turned into sand, Anakin? Stop firing at the civilians! Watch out for that power coupling!
<laughs> โอบิวันบอก <laughs> หยุดยิงใส่ประชาชีแล้ว ทำไมอาจารย์ ผมพยายามจะเก็บตังค์อาจารย์ เก็บสวยอะ เก็บสวยเก็บสวยยิงได้ไหม โน้เส โอ้ยิงได้ด้วย โอ้อันนี้ยิงได้อันนี้ยิงได้
How many times must I tell you to avoid power couplings?
Maybe just one more time.
โอเค มันพังไม่ได้อ่ะเนี่ย โอเค อุ้ยตาย เมื่อกี้เรือจะหมดละ นั่นได้ถูกใจแล้วเหรอโอเค งั้นก็ดีละอาจจะไม่ต้องเก็บตังค์แล้ว ผมเอาแค่นี้
Ahead! They've gone in that tunnel. We almost have them.
ทีนี้ก็เหลือแค่ปราบ Bounty Hunter แหละ ยิงจรวดง่ายจะตาย เดี๋ยวนะแค่เราเอาไปสะกิดยานคนอื่นก็โดน damage แล้วนะโอ้ เปราะบางจริง
Keep on then, Anakin.
Has my flying improved, Master?
Well, I'm still alive, so there's that.
โอเคเรียบร้อยแล้ว โอ้ย
Who hired you?
ใครจ้างนายมา
Toxic dart.
อ๋อบอดปลาเป้า
Huh? We'll have to split up. Escort Senator Amidala back to her room.
เฮ้ยก่อน ตายเขายังใจดี
She'll be safer there.
ถอดเข็มให้เราด้วยโอ้โห
R4, I think you can help me with something.
โอเคนะ เขายังไม่ทันบอกกันนะว่าใครเป็นคนสั่งการเข้ามาก็โดนแจงโก้ฆ่าตายแล้วนะ ตาม story โอเค เจไดนี้อินซูเอนอันนี้คือต้องไม่ตายใช่ไหม ต้องไม่ตายหรือเปล่าอันนี้ ไม่มั่นใจ โอเคนะครับ แซมวีเซล แซมวีเซลหน้าเอเลี่ยน จำเป็นด้วยนะฮะ มีสอง skin
An old friend at the diner nearby knows all about this sort of thing.
ใช่ ใช่
Let's see if he recognizes this dart, shall we?
เดี๋ยวตอนนี้ ตาม story เดี๋ยวเรากับ R4 นะ R4 P17 จะไป ไปดาวที่มีโคลนอะนะที่เขากำลังผลิตกองทัพโคลนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกับแจงโก้ที่นั่น นะครับอ่ะ ก็เดี๋ยว part นี้น่าจะประมาณนี้นะครับผมครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมและติดตามนะครับผมเดี๋ยวไป เจอกันใหม่ part หน้านะครับตอนนี้ขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบายครับผม